ทุกคนเคยเจอเงาแปลกๆกันบ้างไหม เพ้อเจอนะ เจอมากับตัวเลย เมื่อคืนเดินกลับบ้านดึกมาก ไฟถนนก็เสียไปหลายดวง ช่วงนั้นมันมืดมืดสลัวสลัว เพ้อก็เดินเดินไป อยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินตาม พอหันไปดู เอ้า เงาใครวะ สูงกว่าเพ้ออีก ทั้งที่เพ้อตัวสูงขนาดนี้แล้วนะ ตอนนั้นก็คิดว่าสงสัยตาฝาดมั้ง แต่พอก้าวขา เงาแม่งก็ก้าวตาม คือแบบไม่ใช่เงาเพ้อแน่นอน เงาเพ้อมันต้องเตี้ยเตี้ยสิ แถมเงาที่เห็นมันดูเหมือนถือมีด เผลอรีบวิ่งเลยทีนี้ วิ่งแบบไม่คิดชีวิต พอหันหลังกลับไปดูอีกที เงาหายไปแล้ว เหลือแค่ความมืด แต่ที่พื้นถนนมีรอยเลือดหยดเป็นทาง ตำรวจมาสอบสวนก็บอกว่าไม่มีใครแจ้งความเรื่องคนหายหรือถูกทำร้ายเลย แต่เผลอยืนยันว่าเห็นจริงๆนะ เงาสูงๆกับมีด แล้วรอยเลือดนั่นมันอะไร ใครคือฆาตกร หรือว่าเงาเป็นฆาตกรเอง ใช่เรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เพ้อเล่าให้ฟังแล้วนะ คิดเอาเองละกัน ถ้าอยากฟังเรื่องเพ้อๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามกันนะ